เพื่อนเพื่อนของเราชาว ยูทูบ นี่นี่มา ซอยบุญซอยงานบุญอัฏฐะพี่น้อง พี่น้องกำลังทยอยมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ลงบ่
พีเดอร์ตัวบัญชีแม่สมพร
ฮะ กี่ลวงโอ้เสียสวยเสียสวยแล้วโอ้ยคัก โอ้เป็นตาฟ้อนดีจังเว้ยเสียแดงนี่
โอ้ ยคักเนาะ
เมื่อคืนนี่บ่
เอาได้หมดเลี้ยงนี่
บอกทองพุ่นงามเนาะ
เมื่อคืนบ่ได้มา
จะว่ามาว่ามื้อคืนสามเรื่องกว่า
บ่ได้มา
บ่ผู้หญิงก็งาม
เออ เก่งเถอะวะ
สามเรื่องซ่อนเมื่อคืน
คัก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 
ลีเลียนเกียร์ผู้สุดยอดบอดี้การ์ด
โอ้ยคัก
เรื่องแรกหมอลำก่อน
ว่าโอ้กะสิฟ้อนใส่รถแล้ว
หมอลำก่อนอีกอยู่
กะสิฟ้อนใส่
ที่แรกมาเล่าก่อนเพื่อท้องพูนหลวนเล็ก
นั่นโอ้ท้องพุ่นเอาตั้งแต่หาก้อนบุอยู่นี่เนาะ
กับสาวมะลิจันทร์
อืม ไอ้หยังเท่า เออต้มบักถั่วดิน บักถั่วดินเพิ่นเริ่มออกแล้ว
เออยายแตนพอไปเก็บบังทดินบ่ มีออเดอร์หลายถึง
โอ้ เฝ้าไปเจ็บเงินเจ็บคำคักคักคัก
ผู้ใดมีบังทดินรวยเนอกปีนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้โมเมนต์สองร้อยเจ็ดสิบคุณบ่
เออเฮ้อเฮ้อแม่ปอนั่นบ่ห้าสิบแล้วก็โพดแล้วเนาะ
เออ ว่า
ห้าสิบก็ดีแล้วเนาะ
ถ้าสองร้อยห้าสิบกับโพดแล้วเนาะ
เออผู้ใดสิไปเอากำไรมาจะใส่เนาะ
สองร้อยเจ็ดสิบยายแดงสิบ่รวยตายบ่
โอ้ยบ่รวยดอกขายบักถั่วดิน
สาธุ เออ เอาสองร้อยห้าสิบนี่ล่ะเขาเจ้าจังยาม
แม่นอยู่คันท่านก็เจ้าสิได้กำไรบ่เนาะ
ขึ้นได้เลยบันไว้กูบ่ไปดอกมันแพงหมดสิว่าเด้อ อย่าลืมคัดให้เขาเด้อขันใหญ่ให้เขามาอีกกัน
ไม่ยาก
เนี่ยบักทดินโปะเอาใส่ เออ เพื่ออนาคตข้างหน้าเขาก็สิได้บอกกันต่อไปต่อไปบ้านสมสะอาดเด้อบักทดินงามงาม
เออเขาก็สิเบิ่งอยู่ล่ะผู้เขาซื้อ
เดี๋ยวเราจะไปเด้อสูพี่ตะบักทดินโปะเหี่ยวมาแดงดำจึงลืออยู่บน บ่โปะบ่ยายปุ๋ยว่าบ่โปะเด้อของข่อยว่าซั่น
โอ้ยผู้เขาซื้อเขาสิเบิ่งดอก
ขอต้อนรับนะครับทั้งผู้ซอย ทางขบวนทองนะครับ
โอ้ผู้ซอยผู้ซอยคนสวยจ้าผู้ซอยคนสวย
ผู้ใดไม่แปลบ่ ครับแม่รถจันจองคำสิงทางหลวงพ่อทองนะครับ วันนี้เข้ามาเห็นบุญหลายหม่องหลายบ้านพี่น้องบุญหลายบ้านเนาะ
พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆ
นะครับ
ไปไปพี่ละเข้าไปไหนพี่ละ ไอ้พวกนั้นเจ้าเอากระตามาใส่พี่ เอาไปพุ่นเจ้าเอากระตามาใส่พี่ก็ได้
มือเจ้าภาพ
โอ้โอ้ยไงอ่ะ โอ้ย
ยายนั่ง
ไปเปลี่ยนใหม่มาเฮ้ย
นี่บอกก็เจ้าเอิ้นเสียขาด
เออ ยังแข็งแรงคือเก่าเนาะยาย
ไปเปลี่ยนใหม่มาเฮ้ยโอ้ยบายเนี่ยสร้าง เราแก่วุ้ยปวดแล้ว มันทำบุญกุศลให้แม่เฒ่าเนาะ เอาก็มาป้อนเขานี่จะไปกินเขา นี่เอากระตาไปหั่น บาดจังไปนั่งกินข้าวเอากระตาไปหั่นจังไปนั่งกินข้าว อืมนี่นี่เอากระตาไปนี่มันเสียของสำรวยใส่
เอาตาไปให้เพิ่นแต่ละหลังผู้ซอย
เออ
เออ
มันก็ได้กระตาเป็นตะอันคือกระเป๋าเนี่ย
เอาใส่ใส่เกิบก่อน
เออ ไปไป
เบิ่งเด้อ
แม่หยังบาดนี่โอ้ย
สร้างสำรวย เออขั้นแคบทางอื่นมาผู้หูจักกระบอกเพิ่น
เกือบข่อยก็บ่ได้ใส่คือกันนั่นล่ะโอ้ข่อยก็อ้างอยู่นี่เอาเกือบกัน
ผู้ใด
เว้าแล้วก็เอาเกือบไว้ถ้าอ้างอยู่นี่เนาะ
พี่น้องทางอื่นทางไกล เออ
ไม่หยังบ่ใส่เกือบบ่ถือ
ตอนรับเขาผู้ใด เพื่อนมาตะไกลเขาโมโหจักเด้
โอ้ ถอดไว้นี่หมู่เหยียบขี้ดินใส่
บ้านเขามันบ้านหูจักเพื่อทุกคนน่ะจังแย่วันจังสี่กันกำลังถือเงินออกมา
โอ้ยบ่ได้ถือซองมานำเมื่อวานถือมาบ่พอหมู่บาดนี้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอากระตามานำซองผ้าป่า
คนนี้เนี่ยสิว่าไปดอกเพิ่นจะแย่วันแย่ลี
โรงเรียน
แย่เพี้ยนแย่แบน
เออมื้อเลี้ยงพุ่นละพ้อกัน
เพี้ยนจุ่มกัน
ก็สร้างละมาค่ะแม่
มื้อเลี้ยงแห่เด้อเอ้ย
เนี่ย เมื่อคืนเป็นผู้เบาสบายเบิ่งหนังกันจน
แม่อู ฟ้อนแห่เด้อมื้อเลี้ยง
ห้าทุ่มหกทุ่มน้ำกัน บ่สบายน้อยเรื่องประมาณ
พี่น้องกำลังมาตุ่มมาโฮมมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง
แม่ครัวกันขมักเขม้นนะครับขอบคุณเด้อแม่ครัวพ่อครัวก็ได้
ร่วมกินข้าวเพิ่นก็กินอยู่ทางพุ่น
แต่จะมือแรกจนฮอดมือนี้ ยังอีกมือนึงมืออื่น นะครับ
เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็กินอยู่ทางพุ่น
แต่ว่าเพิ่นเตรียมงานมานี่เป็นเดือน
เออมันไวเลยนี่
ตุ่มกันอยู่นี่
แต่เก่าเป็นอันปีผู้ใดเนาะ
ไอ้สุขสันต์ก็มัน ย้ายนางเพิ่นมาแต่ตัดสักคนน่ะเป็นเดือนละ
โอ้ย ช่วงนี้บ่มาบ่เห็นละ
เออ
ผักหวานงามบ่
ป่าอยู่สาพยาบาลกับเบิ้ลละสาหนึ่ง เทิงเห็ดสมเทิงลาบ เทิงก้อยอยู่นี่
พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆ
ยายวันเห็ดสม สมปลาสอยพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ยบ่คันได้เสียมอยู่
เขาจะว่ามันแซ่บน้องป่าพยาบาลนะสั่น้
โอ ยคักเนาะ
ว่าได้แซ่บน้ำผู้ขันว่าสั่น
เออ
เรียนบ่ เออ เบิ้ลแล้วบ่สมป่า
ข่อยก็คือกันต้องขอยปิ้งอันลาบปลาข้างไฟไปหั่น
เทิงสมพระตองไก่เทิงสมพระสอยอ๋อวันนี้ครับท่านนะครับประธานชม
เมื่อละว่าเมื่อละว่า
พระอสมตำบลสมสะอาดนะครับ
เอิ้นท่านพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ท่านประธานอนันต์สิงห์ทอง
พ่อพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่สองกับบ้านละคุณ
นะครับ
เอาหวัดดีหวัดดี
ยายวันมาตอนรับประธานเด้อ
เพิ่นต้อนรับทั้งพุ่นอยู่ไสล่ะ
คุณผู้ใหญ่ทศกัณฐ์กลับมาแล้วสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ทศกัณฐ์กองอุดม
อืม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
เออประกาศซ่องเพิ่นแหน่ประกาศซ่องเพิ่นแหน่ อีหยังก็ซ่องเพิ่นน่ะ
เพิ่นไปเที่ยวดอกผู้ใหญ่ทศเพิ่นบ่ไปคู่จังเทื่อดอกบ่แม่นผู้ใหญ่ใน
เออเอาว่าไปคู่อันจังไหนเนาะผู้หนึงก็อสม
เออ
โอ้ผู้หนึงก็เป็นอัน ผู้หนึงก็อบตเนาะผู้หนึงก็ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ขันมากโคน่ะมันเขินทั้งคนเพราะว่ามันธุรกิจหลายกันผู้ใหญ่ทศน่ะ เดี๋ยวนี้เก็บผักขา เออ
โอ้
เมื่อมือเช้าตีสามยังพ้นละอยู่สวนผักขาเพิ่น ขอบคุณครับน้ำโอ้ คุณป้าเนาะ ว่าป้าเอารถเถอะ
โอ้มาทางลัดบ่ซุ้มนี่
อืม
มาทางลัดบ่ซุ้มนี่
ปัญญาพยาบาลข้อแหบ แหบไม่ไหล
มาทางลัดติ
เลยเอาน้ำมาให้ น้ำเป้านี่ละ <coughs> น้ำตีทิพย์
<laughs>
<laughs> น้ำดื่มตรีทิพย์ โดยนายประสาทชัยสะอาด
อืมดีแล้วดีแล้ว
<laughs> เป็น เออครับผม ซื้อตังทำบุญ
พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆมามาสาธุบุญร่วมกันเด้อจ้าเด้อ
นะครับ น้ำดื่มตีทิพย์ บรรจุขวด ซ้ำนี่แหละพอดีกินเท่เดียวแต่ว่าพญปองกินเท่เดียวสามขวดพอดี
สาธุบุญร่วมกัน
ซ้ำนี่สามขวดได้จากอิ่มพญปอง ขันหาลิ้นเขาห้องเท่เดียวท่านเดาเบิด <laughs> ไปเสียอย่างมัน ก็ขอต้อนรับท่านผู้ซอยนะครับผู้ซอยท่านดงมันมูซีผู้ช่วยสมชาย
จ้า เอาฟ้อนเด้อหมดเลี้ยง
ชัยบัณฑิตนะครับ
เออดีจ้าดีจ้าได้ได้ได้
ผู้ซอยบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นไปอยู่บ้านดงมันหลายปี
เมื่อวานนี่แม่ขอยไปขอยไปอันบวชน้ำเพิ่นบ่ทัน
นะครับ
ยายฟ้อนจะว่าเก็บแอวขอยไปบวชน้ำเพิ่นบ่ทันขอยมาตอนนั้นบ่ายสองบ่ายสามพุ่น ก็เจ้าแล้วเนาะเขาเจ้าไปตั้งแต่เที่ยง
พูดด้วยครับเป็นนั่งทั้งไอ้ตั้งโต๊ะอีกนี่เด้อ ตั้งโต๊ะอีกเนี่ยนะครับพี่น้องเพิ่นกับสีนั่งอยู่หลายท่านหลายคนอยู่
เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกำลังมาหลาย
วันนั้นพอดีเพิ่นกำลังหา บนเขาเจ้ากำลังหาอยู่
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ตั้งอยู่ในเรือไปเลยครับ ไปพยิทศ
ไปแม่ไปกินข้าวซะก่อนเนี่ยนะ พูนมันว่างอยู่ทางไหนพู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 น ไปกับบ้านไปนั่งคือกันล่ะ
ส่งให้คอยเราบ่ล่ะ ว่า ของแท้เนาะ <laughs> เดี๋ยววันเดี๋ยววันมาหาหลวงพ่อกันนะ
สาธุบุญร่วมกันจ้าโอ้
เอาไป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 นั่งสักวันไปทศ เอาไปนั่งสักวัน
เออไปตั้งหน้าบ้านบ่ เอาว่ามันสิไปตั้งเอาเขาคือบ่กลางเต็นท์โอ้ที่เต็นท์อยู่ทางไหนเบิดพอดีเต็ม
พูดแม่กูว่าตั้งแล้ว เอามันตั้งหันไปยังหรือหันไปยัง
เอานี่เด้นี่เด้ตั้งนี่เด้มองต่อกันนี่แหม
เออเออเฮียนบักสั่ง
นี่เด้มองต่อกันมานี่คือบ่ตั้ง
นั่น เฮียนสั่ง นั่งนั่งเนี่ยมันตั้งโต๊ะไหม เฮียนเฮียนบักสั่ง เห็นหัวหน้าช่างเหมือนไหม
อยากดีดิ
เคยตัวมือนี่ยกอยู่ ตำรวจบ้าน ยุคสงครามครั้งที่สอง เอาไปนั่งน้ำกันกุหลาบไปท่านผู้ช่วยครับกุหลาบนั่งกุหลาบ
โอ้ยบ่ได้เอาอันซองมานำพ่อแต่หมู่รุ่นสิบ พ่อแต่หมู่รุ่นสิบบ่ได้เอาซองมานำมันผ้าป่าโรงเรียนแหม เมื่อวานเอามาเพิ่นบ่ได้พ่อลืมขึ้นพ่อมื้อนี้เพิ่นบ่เอาใส่ บ่ได้ใส่กระตามานำมาแกกหมู่ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆของเราชาว YouTube สาธุสาธุจ้า